สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง GOGO WALK กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ประเทศจีน คุนหมิง ต้าลี่ ลี่เจียง แชงกรีล่าครับ เราเริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไปกันที่จุดที่ไกด์นัดหมายนะครับ จะเห็นป้ายที่ไกด์วางตั้งไว้ครับ ไกด์ก็จะให้สมุดนำทางเราหนึ่งเล่มนะครับ แล้วจะพาเราเข้าไปเช็คอินครับ เพื่อขึ้นเครื่อง และเมื่อเครื่องบินออกนะครับ เราก็จะเริ่มเดินทางไปที่ประเทศจีนเมืองคุนหมิงกันนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งครับ และเมื่อมาถึงเมืองคุนหมิงนะครับ เราก็จะตรงไปที่โรงแรมเลย เนื่องจากเป็นเวลาดึกมากๆแล้วนะครับ เราก็จะเข้าที่พักกันเลย และเมื่อในวันที่สองนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่เมืองต้าลี่กันนะครับ โดยรถบัสครับ และที่แรกที่เรามาแวะนะครับ คือวัดเจ้าแม่กวนอิมครับ มีเรื่องเล่าว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยได้แปลงกายเป็นหญิงชรานะครับ แบกก้อนหินไว้ที่หลังนะครับ เมื่อมีการสู้รบกันเนี่ยฝ่ายศัตรูเห็นเนี่ยว่าขนาดหญิงชรายังแบกหินก้อนใหญ่ได้ขนาดนี้ ทหารและประชาชนเนี่ยจะแข็งแรงมากขนาดไหนนะครับ จึงเกิดความเกรงกลัวและถอยทัพกลับไปเลยครับ และที่ต่อไปที่เรามาแวะนะครับ คือเมืองโบราณต้าลี่ครับ เมืองโบราณแห่งนี้นะครับ มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีครับ โดยยังคงสภาพที่สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มีการบูรณะนะครับ และนี่ก็คือประตูเมืองนะครับ ทางเข้าด้านหน้าครับ บรรยากาศด้านหน้าของประตูเมืองนะครับ แล้วเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ลอดผ่านซุ้มประตูเมืองเข้าไปครับ ก็จะเจอร้านค้านะครับ สองข้างทางมากมายเลยครับ บรรยากาศเมืองเก่าเดินสบายๆครับ อากาศเย็นๆ ที่นี่ก็จะมีขนมขึ้นชื่ออยู่หนึ่งอย่างนะครับ เป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบนะครับ โดยจะเป็นลักษณะแป้งขนมเปี๊ยะนะครับ ไส้ข้างในจะเป็นแยมกุหลาบ ทำจากกลีบกุหลาบครับ รสชาติหวานนิดๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกกุหลาบครับ เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวนะครับ อย่าลืมแวะชิมนะครับ และนี่ก็เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นชีสทอดนะครับ ลักษณะจะเป็นนมเอาไปทอด แล้วก็สอดไส้ด้วยแยมกุหลาบเช่นกันนะครับ อันนี้ก็อร่อยครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางจากเมืองต้าลี่ไปที่เมืองลี่เจียงกันนะครับ จะไปกันที่เมืองโบราณลี่เจียงนะครับ เมืองโบราณลี่เจียงเนี่ยมีอายุมากกว่า แปดร้อย ปีนะครับ ในเวลากลางคืนเนี่ยเมืองเก่าก็จะประดับประดากันด้วยไฟนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย และร้านต่างๆนะครับ ก็จะเปิดแสงสีเสียงนะครับ มีร้านอาหารต่างๆนะครับ มีพิซซ่าฮัท มี เค เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารต่างๆนะครับ จะเปิดไฟสวยเลย แล้วก็มีไฮไลท์ของเมืองลี่เจียงก็คือกังหันวิทน้ำนะครับ และสำหรับวันที่สามนะครับ ตอนเช้าตรู่เลยนะครับ ไกด์ก็จะให้เราเนี่ยเริ่มเดินทางไปที่ภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ เราจะขึ้นเขากันในตอนเช้าเลยครับ เพราะคิวค่อนข้างยาว ไกด์ก็จะพาเราเดินเข้าไปด้านในนะครับ จะเดินผ่านเข้าไปในหลายส่วนเลยครับ กว่าจะถึงจุดที่ขึ้นกระเช้าด้านใน อันนี้ก็ผ่านชั้นแรกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนที่คล้ายกับเอเวนิวนะครับ มีร้านอาหารต่างๆนะครับ เราก็จะเดินผ่านเข้าไปด้านในอีกครับ เราก็จะเริ่มมองเห็นตัวภูเขาแล้วนะครับ อยู่ไกลๆโน้น เข้าไปอีกชั้นหนึ่งครับ ก็จะผ่านจุดสแกนตั๋วนะครับ เป็น คิว อาร์ Code เข้าไปด้านใน ก็จะเดินทะลุเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราต้องเดินทะลุเข้าไปหาจุดที่ขึ้น shuttle bus นะครับ เราทะลุออกมาด้านนอกนะครับ จนมาถึงจุดที่ รอขึ้น shuttle bus นะครับ เราก็จะต่อแถวนะครับ รอขึ้นรถกัน รถก็จะพาเราขึ้นไปด้านบนนะครับ ลัดเลาะผ่านภูเขานะครับ สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็มี หิมะนะครับ อยู่สองข้างทางเลยครับ จากจุดข้างนอกนะครับ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย ผ่านจุดต่างๆครับ ลักษณะตั๋วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีที่สแกน คิว อาร์ Code นี่ก็แตะเข้าประตูผ่านเข้าไปนะครับ ก็จะมาถึง จุดที่ขึ้นกระเช้ากันแล้วครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไปกระเช้ากันนะครับ ในกระเช้าก็เข้าได้ประมาณ แปด คนครับ เราก็จะขึ้นไปด้านบนกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกเดินทางนะครับ เมื่อกระเช้าออกจาก จุดขึ้นกระเช้านะครับ จะพบกับวิวที่สวยงามอลังการมากเลยครับ เรากำลังจะขึ้นไปที่ระดับความสูง สี่พันห้าร้อยหก เมตรกันนะครับ เราก็จะนั่งกระเช้ากันไปไม่นานนะครับ กระเช้าค่อนข้างเร็วเลย สำหรับภูเขาหิมะมังกรหยกนี้นะครับ ตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองลี่เจียงครับ จะมีภูเขาทั้งหมด สิบสาม ลูกนะครับ โดย จุดที่สูงที่สุดของภูเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตรทีเดียวครับ โดย ภูเขาแห่งนี้นะครับ จะมีหิมะปกคลุมด้านบนตลอดทั้งปีเลยครับ และเมื่อเรามองจากระยะไกลนะครับ ภูเขาหิมะแห่งนี้นะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับตัวมังกรที่พาดผ่านอยู่ และหิมะที่ปกคลุมอยู่ด้านบนเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายกับ หยกสีขาวนะครับ นั่นเป็นที่มาของชื่อภูเขาแห่งนี้นะครับ ที่ชื่อภูเขาหิมะมังกรหยกนั่นเองครับ นี่นะครับ ตลอดสองฝั่งนะครับ เป็นวิวที่สวยงามอลังการมากนะครับ เกินคำบรรยายเลยครับ ต้องไปดูกันเองครับ ยิ่งมองไปไกลๆนะครับ เหมือนกับมองภาพวาดอยู่เลยครับ แล้วเราก็มาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ ไม่นานครับ กระเช้าซิ่งมากเลยครับ นี่นะครับ เราก็ทยอยออกจากกระเช้ากันนะครับ ก็เดินต่อไปนะครับ วันที่เรามานะครับ ดูอุณหภูมิครับ ติดลบเจ็ดองศาครับ เกินคำว่าหนาวเลยครับ ออกมาด้านนอกนะครับ จะมีลมที่ค่อนข้างแรงด้วยครับ อุณหภูมิน่าจะหนาวกว่าลบเจ็ดไปอีก เมื่อเราขึ้นมาที่ระดับ สี่พันห้าร้อยหก เมตรนะครับ จะมีทางที่เดินขึ้นไปด้านบนได้อีกนะครับ ถ้าใครอยากเดินขึ้นไปสูงไปกว่านี้อีกนะครับ ขึ้นไปที่ระดับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ แต่ที่นี่อากาศจะค่อนข้างเบาบางนะครับ เราเคยอยู่แต่ที่ราบต่ำนะครับ พอขึ้นมาด้านบนที่ราบสูงเนี่ยจะมีออกซิเจนค่อนข้างน้อยนะครับ การขยับร่างกายเนี่ย ควรจะทำอย่างช้าๆนะครับ ไม่งั้นจะเหนื่อยง่ายมากๆครับ นี่นะครับ คนก็ถ่ายรูปกันนะครับ ตามจุดต่างๆ สวยทุกมุมเลยครับ มีหิมะปกคลุม บรรยากาศรอบๆก็เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยครับ เมื่อเราชมเสร็จนะครับ เราก็นั่งกระเช้ากลับลงมานะครับ ขาลงนี่เสียวกว่าขาขึ้นนี่ครับ บอกเลย ใครกลัวความสูงอย่ามองไปด้านล่างนะครับ เสียวไส้มากเลยครับ เหมือนรถลงสะพานเร็วๆอะครับ ก็ขาลงก็ดูวิวรอบๆนะครับ สวยงามเช่นกันนะครับ เป็นวิวที่สุดยอดมากๆเลยครับที่นี่ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จัดเป็นสถานที่ที่ยอดนิยมของจีนเลยครับ ได้ระดับ ห้า เอ สี่ ดาว ถือเป็น ที่เที่ยวที่สุดยอดเลยครับ นี่ก็เป็นถังออกซิเจนนะครับ จะมีขายอยู่นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อติดมาด้วยนะครับ เผื่อเวลาเหนื่อยก็จะได้สูดดมกันได้ครับ ที่ต่อไปคือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินหรือทะเลสาบไปสุยเหอนะครับ หรือที่เรียกว่า Blue Moon Valley นั่นเองนะครับ บรรยากาศก็สวยงามมากเลยครับ มี น้ำทะเลนะครับ สีเทอร์ควอยซ์นะครับ ตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงิน ฉากหลังเป็น ภูเขาหิมะมังกรหยกครับ จะมียักษ์หรือจามรีนะครับ มารอเพื่อนๆสำหรับถ่ายรูปนะครับ โดยที่นี่นะครับก็จะมีคนนะครับมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันเยอะมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียว เหมือนในเทพนิยายเลยครับ เนี่ยฉากหลังก็จะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ งดงามตระการตามากเลยครับ และที่ต่อไปนะครับก็คือการแสดง impression lijiang ครับ ที่นี่นะครับเป็นการแสดงโชว์ที่กำกับโดยจางอี้โหมนะครับ เป็นผู้กำกับชื่อดังของประเทศจีนเลยครับ โดยจางอี้โหมนะครับ ยกการแสดงขึ้นมาเนี่ยแสดงที่ความสูงระดับ สามพัน กว่าเมตรเลยครับ โดยฉากหลังก็เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกเช่นกันนะครับ การแสดงจะเป็นการแสดงโชว์กลางแจ้งนะครับ ใช้นักแสดงเนี่ยจะเป็นชาวบ้านมากกว่า หกร้อย ชีวิตนะครับ มาโชว์ร้องเต้นเล่นรำนะครับ และมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ การแต่งกายแบบสวยอลังการเลยครับ โดยการแสดงนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องของชนเผ่าต่างๆในเมืองลี่เจียงนะครับ ทำให้เรารับรู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะครับ ก็ถือเป็นการแสดงที่แปลกตาแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะเราไม่เคยเห็นการแสดงที่อยู่กลางแจ้งแบบนี้และมีวิวที่สวยงามมากขนาดนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองรับชมนะครับสำหรับการแสดงเนี่ยครับก็จะใช้คนจำนวนมากนะครับ ล้วนแต่เป็นชาวบ้านทั้งนั้นเลย เนี่ยครับ แสดงได้อย่างพร้อมเพรียงกันเลยครับ ผู้คนที่ดูก็ตื่นตาตื่นใจครับ และในการแสดงนะครับก็จะมีการขี่ม้านะครับ อยู่ในการแสดงด้วย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าก็น่าจะธรรมดาใช่ไหมครับแต่เป็นการขี่ม้าขึ้นไปด้านบนสูงเลยนะครับ และจะมีฉากหนึ่งนะครับที่มีการขี่ม้าวนรอบๆด้านบนเลยครับ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ และนี่ยังมีการโชว์เต้นนะครับ ยืนอยู่บนหลังม้านะครับ เป็นการใช้ทักษะการขี่ม้าขั้นสูงเลยครับ
这是个神奇的地方，叫天天答应，叫地地答应。最后，我们能为你做的事，在玉龙雪山前为你们祈祷，祈求雪山神保佑你们，祈求大自然神赐予你们福泽，祈求你们的每一个愿望都能实现。
远方来的朋友们，请你们起身。现在，请你们和我们一起祈福，伸出你的双手，放在额头，向着雪山的方向许下你的愿望吧。你的愿望，天会听见，神会听见，我们就一直在这里为您祈愿。
远方来的朋友们，愿雪山神保佑你们旅行平安，愿大自然神赐予你们福德。我们祝福你，就在这玉龙雪山下，等你回来。
亲爱的观众朋友们，大家好！再次感谢您观看由张艺谋、王潮歌、房瑞执导的原生态大型实景演出《印象丽江》。
และเมื่อการแสดงจบนะครับ เราก็จะมาอยู่กันอีกที่หนึ่งนั่นก็คืออุทยานน้ำหยกครับ โดยที่อุทยานนะครับก็จะมีเทวดาผู้ปกปักรักษานะครับ ที่ชาวบ้านที่นี่เขานับถือกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้ครับ แล้วก็จะมีน้ำตกนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าจะไหลมาจากภูเขาหิมะมังกรหยกเลยครับ โดยสามารถเอาขวดไปลองดื่มได้นะครับ เขาบอกว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มาก ซึ่งในบ่อเนี่ยก็จะใสมากเลยครับ มองเห็น ตัวปลาแซลมอนอยู่นะครับ ที่แหวกว่ายอยู่บริเวณในน้ำนะครับ เนี่ยครับ และนี่ก็คือธารน้ำนะครับ ที่ไหลมาจากภูเขาหิมะมังกรหยกครับ บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นนะครับ สวยงามมากๆครับ มีภูเขา มีแม่น้ำนะครับ สำหรับวันที่สี่นะครับ เราก็จะออกเดินทางจากลี่เจียงไปที่เมืองแชงกรีล่าครับ นี่ก็เป็นวิวระหว่างทางนะครับ ที่รถ แวะจอดให้เราเข้าห้องน้ำนะครับ จะมีจุดเข้าห้องน้ำเพียงจุดเดียวนะครับ เป็นจุดบนเขานะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบจีนแท้ๆเลยตรงจุดนี้นะครับ และเราก็มาถึงโค้งแรกของแม่น้ำแยงซีเกียงครับ ข้างนอกก็จะมีของขายนะครับ เป็นชาวบ้านมาขายของพวกผลไม้พวกข้าวโพดครับ พอขึ้นมาด้านบนก็จะมีขายเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะครับ พอมองไปรอบๆก็จะเป็น โค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ เห็นไกด์ชี้ไปทางนู้นนะครับ แต่เราก็ไม่รู้โค้งไหนนะครับ เพื่อนๆมาลองสังเกตดูกันเองนะครับ และจุดต่อไปนะครับ เป็นช่องแคบเสือกระโจนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ยต้องเดินผ่านบันไดนะครับ ลงไปด้านล่างค่อนข้างสูงทีเดียวครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยได้ยินว่ามีบันไดเลื่อนลงไปแล้วนะครับ แต่ ลักษณะก็จะเป็นส่วนที่แคบที่สุดของแม่น้ำนะครับ มีก้อนหินอยู่ตรงกลางนะครับ ก็มีเรื่องเล่าว่ามี เสือนะครับ กระโดดข้ามผ่านไปมาบริเวณก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ โดยหลังจากนั้นนะครับ มีเสือตัวหนึ่งพลัดตกลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ มีเรื่องเล่ามาว่าได้ยินเสียงเสือเนี่ยมาร้องทุกคืนเลยครับ ที่บริเวณนี้ จากนั้นเราก็มาถึงโรงแรมที่เมืองแชงกรีล่านะครับ เป็นโรงแรมที่มีการตกแต่งสไตล์ทิเบตครับ สวยงามมากๆครับโรงแรมนี้ สวยกว่าทุกที่ที่เราเคยพักเลยครับ โดยโรงแรมเนี่ยก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับเมืองโบราณแชงกรีล่านะครับ เราสามารถเดินมาได้เลย ตอนกลางคืนเราก็มาเดินเที่ยวนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ เต้นรำกันแก้หนาวนะครับ ก็จะมีการเปิดเพลงนะครับ ให้ชาวบ้านและก็ผู้คนเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเต้นรำกันนะครับ เพื่อคลายหนาว ลักษณะก็จะเป็นเมืองโบราณนะครับ เปิดไฟประดับประดาสวยงามมากๆเลยครับ นี่นะครับ กลางคืนก็จะเปิดไฟประดับประดากันสวยงามมากๆครับ เดินมาเรื่อยๆก็จะพบกับวัดต้าฝอนะครับ โดยที่วัดนี้จะมีจุดเด่นคือมีระฆังขนาดใหญ่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ช่วยกันหมุนนะครับ หมุนคนเดียวสองคนไม่ไหวครับ จะเหมือนการได้สวดมนต์เป็นพันจบเลยครับ ถ้าหมุน สำหรับวันที่ห้านะครับ เราก็อยู่กันที่เมืองแชงกรีล่าแล้วนะครับ เราจะมาท่องเที่ยวกันที่วัดซงจ้านหลินครับ เป็นวัด สไตล์ทิเบตนะครับ เราก็จะนั่งรถ shuttle bus นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแวะให้ลงถ่ายรูประหว่างทางด้วยนะครับ จะเป็นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เห็นวิววัดซงจ้านหลินอยู่ไกลๆครับ นี่นะครับ วัดสวยงามมากๆเลยครับ โดยวัดซงจ้านหลินเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น วัดโปตาลาน้อยนะครับ ก็คือมีลักษณะคล้ายกับพระราชวังโปตาลาที่ทิเบตนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็จะหนาวเย็นมากๆเลยครับ แต่บริเวณด้านในเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับ ลักษณะข้างในก็จะเป็นวัดนะครับ มีพระพุทธรูปให้สักการะนะครับ มีพระทิเบตนะครับ นั่งอยู่ภายในนะครับ นี่นะครับวัดนะครับมองจากที่ไกลๆนะครับ จะเห็นเป็นสีทองอร่ามนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ มีการสร้างอย่างวิจิตรงดงามมากๆเลยครับ เหมือนได้ไปอยู่ที่ทิเบตเลยครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเดินทางจากเมืองแชงกรีล่านะครับ ไปที่เมืองคุนหมิงนะครับ โดยที่เราจะไปแวะที่เมืองฉูฉงนะครับ เพื่อพักก่อน และนี่คือเมืองโบราณกวนตู้นะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆเมืองโบราณทั่วไปนะครับ จะมีของขายมีประตูเมืองนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน ผู้คนที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะครับ ไม่เหมือนเมืองโบราณแชงกรีล่าที่เราไปมานะครับ และนี่ก็คือร้านนะครับ ที่โด่งดังมากๆ เป็นลักษณะเหมือนซาลาเปา ข้างในจะมีไส้นะครับ มีไส้กุหลาบ ไส้ถั่ว ไส้ต่างๆนะครับ ก็อร่อยไม่แพงครับอันนี้ เราก็เดินเล่นทั่วๆนะครับ ไกด์ก็จะให้เวลาเราเดินรอบๆเมืองเก่าเลยครับ ในส่วนของวันที่หกนะครับ เราก็จะอยู่ที่เมืองคุนหมิงกันนะครับ เราจะมาเที่ยวที่วัดหยวนทงกันครับ ที่นี่เป็นวัดในเมืองนะครับ ลักษณะก็จะมีศาลากลางน้ำนะครับ โดดเด่นเป็นสง่านะครับ โดยที่นี่นะครับก็จะมีองค์พระนะครับให้สักการะมากมาย โดยด้านหลังเนี่ยจะมีองค์พระพุทธชินราชองค์จำลองที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกคนที่ สิบห้า ของไทยนะครับ อัญเชิญให้ไปประดิษฐานไว้นะครับ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีนะครับ และเราก็ได้เดินกันที่ตัวเมืองคุนหมิงนะครับ นี่คือประตูม้าทองไก่หยกนะครับ แล้วก็เดินในตัวเมืองคุนหมิงก็จะเป็นห้างร้านต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเดินทางไปที่สนามบินฉางสุยนะครับ เพื่อเตรียมตัวกลับประเทศไทยนะครับ เราก็ทำการเช็คอินนะครับ แล้วก็เข้ามารอในเกตด้านในนะครับ จากนั้นเราก็บินกลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง GOGO WALK ไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องมื้ออาหารนะครับ หลายคนสงสัยว่าเป็นยังไง ก็แต่ละมื้อก็จะเน้นไปทางผักแล้วก็รสชาติค่อนข้างจืดและมันนะครับ ก็จะมีเมนูเป็นพวกสุกี้บ้างนะครับ เป็นสุกี้เห็ด สุกี้ปลาแซลมอนนะครับ รสชาติก็ไม่ได้แย่ครับ ถือว่าพอทานได้เลยทีเดียวครับ ครับ โดยแต่ละมื้อนะครับก็จะมีเบียร์นะครับ วางอยู่บนโต๊ะให้นะครับ ทุกมื้อเลยครับ ก็แก้หนาวได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากเริ่มท่องเที่ยวประเทศจีนนะครับ ทริปคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะครับ ก็เป็นทริปที่แนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถลองจองทัวร์นะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วก็เป็นความประทับใจอย่างมากเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ